สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิเวอร์พูลชูชัยนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เรามาดูข่าวแรกกันเลยนะครับเจอร์เกนคล็อปยืนยันว่าเขาต้องการให้โรเบโต เฟอร์มิโนนั้นอยู่กับทีมลิเวอร์พูลของเขาต่อไปและดูเหมือนว่าเขาอาจจะต้องยอมรับข้อเสนอของสโมสรที่มีเงื่อนไขต่างๆที่ลดลงไปมากในแบบที่สโมสรที่เคยยื่นให้กับทางเจมิลเนอร์ก่อนหน้านี้แน่นอนข้อเสนอของลิเวอร์พูลวางอยู่บนโต๊ะของฟีร์มิโน่แล้วและตอนนี้เหลือแค่เพียงการตัดสินใจของเขาเพียงเท่านั้น เฟอร์มิโน่ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในเวลานี้และมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะกำลังพิจารณาข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของเขาเพราะนี่อาจจะเป็นสัญญาสุดท้ายในอาชีพของเขาอีกด้วย เรามาดูข่าวต่อมากันเลยนะครับดูเหมือนว่าจะไม่มีการเสริมทัพเพิ่มเติมแล้วนะครับในเดือนมกราคมนี้มันเป็นการตัดสินใจของเจอร์เกนคล็อปที่จะใช้โอกาสที่มีในเดือนมกราคมของเขาเพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะรายใหม่ในตำแหน่งตัวรุกอีกคนอย่างโคดี้คักโป แทนที่จะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์คนใหม่และนั่นเป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีความเชื่อมั่นในผู้เล่นกองกลางที่เหลืออยู่แค่ไหนและเขาจะเชื่อมั่นแบบนั้นไปจนถึงช่วงซัมเมอร์หน้า และเชื่อว่าฟาบินโญที่มีฟอร์ม drop ลงในเวลานี้จะสามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้และยอดเยี่ยมได้อีกครั้ง และหากย้อนไปฟังเจอร์เกนคล็อปพูดถึงการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์สำหรับเดือนมกราคมนี้ในช่วงแถลงข่าวความพร้อมของทีมหงส์แดงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันนะครับ เจอร์เกนคล็อปบอกว่า มันเป็นปัญหาทั่วไปไม่ใช่แค่เฉพาะปัญหาของผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเท่านั้นการป้องกันมันควรจะเริ่มต้นในแนวรุกถ้าคุณป้องกันตรงนั้นไม่ได้แผงกองกลางก็ไม่มีโอกาสทำเช่นกัน ผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์คนเดียวไม่สามารถแก้ไขในสถานการณ์นี้ได้หรอกนะ มันต้องเป็นความพยายามร่วมกันเรารู้ว่าเราต้องการป้องกันอย่างไรและนั่นเป็นสิ่งที่มันชัดเจนในตอนนี้ มันเป็นเรื่องของความสมดุลไม่ใช่แค่เพิ่มมิดฟิลด์คนเดียว วิธีที่เราต้องการป้องกันนั้นชัดเจนมันได้ผลมาตลอดแต่ตอนนี้มันไม่ได้ผลและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าอลิสันเบเกอร์คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกเราทำงานและพยายามแก้ไขกันตลอดเวลาผมมีความสุขกับวิธีการเล่นของเราหรือไม่น่ะเหรอก็ไม่ไม่เลยด้วยซ้ำ แต่มันไม่ใช่ปัญหาของแผงกองกลางมันเป็นเรื่องของทุกๆตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันแน่นอนเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้เรารู้ว่าเราพ่ายแพ้ที่แบบหมดรูปที่เบรนท์ฟอร์ด และตอนนี้เราต้องการแสดงปฏิกิริยาอีกครั้งและเรามีโอกาสที่จะทำมันอย่างนั้นในวันพรุ่งนี้ตอนนี้ผมบอกทุกคนได้เลยว่ากองกลางไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดและบางทีผู้คนอาจจะโทษผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกที่ยิงประตูไม่ได้แต่ผมไม่ต้องการแบบนั้นมันเป็นความรับผิดชอบสำหรับทุกๆคนในสนาม เจอร์เกนคล็อปกล่าว เรามาดูข่าวต่อมากันเลยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คาดว่าจูดเบลลิงแฮมจะทำการยืนยันอนาคตของเขาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมหรืออยู่ที่นี่ต่อไป ซึ่งมีลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังรอการตัดสินใจของเขาอยู่เช่นเดียวกัน และลิเวอร์พูลก็มั่นใจมานานแล้วว่าการย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์เป็นความชอบของจูดเบลลิงแฮม แต่การพูดคุยกันอย่างเป็นทางการไม่เคยเกิดขึ้นเลยจากที่ผ่านมา ในขณะที่ดอร์ทมุนด์เชื่อว่าเบลลิงแฮมซึ่งมาร์คพ่อของเขาเป็นที่ปรึกษาหลักของเขา มีความต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมไป แต่พวกเขาก็มีความต้องการอยากที่จะให้จูดอยู่กับทีมไปอีก 12 เดือนต่อจากนี้ ดอร์ทมุนด์หวังว่าการเจรจาในเร็วๆนี้ จะยังพอโน้มน้าวให้เบลลิงแฮมนั้นอยู่กับพวกเขาต่อไปได้ และได้ทำการเตรียมข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่มีค่าเหนื่อยสูงอย่างมาก พร้อมกับการใส่ออปชั่นในค่าฉีกสัญญาเอาไว้ด้วยเหมือนกับที่พวกเขาเคยทำกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าหากจูดเบลลิงแฮมยืนยันความตั้งใจของเขาที่จะย้ายออกจากทีม ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองก็จะตั้งค่าตัวของเขาไว้ที่ราวๆ 150 ล้านยูโร และนั่นจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดอันดับ 3 ตลอดกาล ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับข่าววันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ